พี่อ้อน เดี๋ยวขอใช้ห้องนะฮะ
ไม่ไม่พี่ไม่ได้ใช้ ใช้ในทำ
พอดีพอดีพอดีเครื่องเสีย เครื่องเสียเครื่องเสียเครื่องโน้ตบุ๊กเสียเลยมันมี onsite service พี่เขาเลยมาซ่อมที่ละที่ที่ทำงานเลย อันนี้เครื่องผมนี่อีกสี่อีกสี่เดือนหมดประกัน
อ๋อ โชคดีเลย
<laughs> โชคดีมากเลย ผมผมก็เอ๊ะผมว่าซื้อมา นานแล้วจนลืมแล้วก็เอ๊ะมันมีประกัน โอ้วันนี้ข้างในเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ย ไม่รบกวนพี่นะ
อ่าไม่รบกวนครับผมได้เลย
<laughs> พี่เปลี่ยนอะไรครับ
อ่าหน้าจอครับ
เปลี่ยนหน้าจอใหม่เหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ถึงขั้นจอเสียเหรอพี่
เอ่อปกติมันจะเป็นตัวแผงที่มันเสียจะเป็นแผงแผงวงจรตรงนี้ครับแผงแผงอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ใช่
อ๋อ อ๋อ โอ้โหนี่ นี่
ถ้าถ้าไม่มีประกันก็ลายตังค์อยู่ครับ
เท่าไหร่ครับพี่
น่าจะ
พี่บอกค่า
ถ้าไม่มีประกันก็น่าจะประมาณ สามสี่พันอยู่ครับ
ไอจอเนี้ยเหรอพี่
ใช่ครับ
โอ้ไอ้นี้จอใหม่เหรอเนี่ย
จอใหม่ครับ
โอ้ นี่จอใหม่เลย นี่ ขึ้นไหม ขึ้น อ๋อนี่ก็เปลี่ยนไปด้วย
ใช่ครับ เปลี่ยนตัวขอบด้วยเพราะตัวขอบที่ลอกมาแล้วเทปกาวที่มันแปะอยู่มัน
ใช้ไม่ได้ละ
ใช่
โอ้ อันนี้ Legion เอ้ Lenovo Legion นะครับ พัดลมมันหมุนไหมเนี่ย
อืม
ดูเหมือนแบบมันนิ่งๆนะ
มันจะไม่มันจะไม่ทำงานหนักครับรอบแรกจนกว่าขึ้นขึ้นคือพัดลมตัวโน้ตบุ๊กมันจะไม่ได้ทำงานตลอด
อืม อ๋อ คือผมผมผมเอาไปใช้ในการตัดต่อคลิปครับ ตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ อัปโหลดเนี่ยพัดลมมันจะหมุนอยู่ตลอดเวลาเลย
ตอนแรกอะมันก็จะหมุนแล้วมันก็จะหยุดไป
อืม
แล้วพอมันมีความร้อนเครื่องมันมีความร้อนมันก็จะทำงานในในรอบในรอบในในในพัดลมก็จะทำงานอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเราใช้งานอ่าเกี่ยวกับพวกโปรแกรมที่
อืม
ต้องใช้กราฟิกหรืออะไรนะพอตัวเครื่องมันร้อนมันจะทำงานในรอบจากรอบปกติมันจะทำงานในรอบที่สูงขึ้นใช่เพื่อระบายความร้อนออกจากตัวเครื่อง
อืม อืม แต่เครื่องนี้ร้อนเหมือนมันเวลามันปุ๊บมันร้อนเหมือนร้อนมากเลยนะฮะ เวลาจับข้างๆเนี่ยมันแบบ
อันนี้ของพี่ ซี พี ยู เป็น อ่า เอ เอ็ม ดี ปกติมันจะมีความร้อนของมันอยู่แล้ว
อืม
มันมันจะร้อนกว่า Intel เมื่อเปรียบเทียบรุ่นเดียวกันแต่ ซี พี ยู เครื่องหนึ่งเป็น Intel เครื่องหนึ่งเป็น เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี จะมีความร้อนกว่า Intel
อืม นะฮะ Onsite Service นะครับนี่ มาบริการถึงถึงที่ทำงานเลย
อย่างนี้ทุกแบรนด์นะครับไม่แข่งกันถ้าแบรนด์ไหนไม่มี onsite ก็จะลำบากหน่อย
จะลำบาก ลูกค้าไม่ต้องลำบากไปที่ศูนย์ซ่อมเนาะ
ใช่
ดีจังเลย
ถ้าแบรนด์ไหนไม่มี service ก็จะขายเครื่องยากหน่อย เพราะทุก
<laughs> เอ้ย ครับ
ทุกแบรนด์นี้สเปคมันก็ราคากับสเปคเครื่องมันก็พอๆกันครับแต่ก็มาดูว่าแบรนด์ไหนการ
อืม
service จะจะ
บริการหลังการขายในบริษัทแบรนด์ไหน
ใช่ใช่ครับบริการหลังการขายจะดีกว่ากัน
ดีกว่ากัน โอ้
อ๋อดู
โอเคครับโอ้ ปืด นี่ เมื่อกี้นี้พี่พี่แกะทำอะไรครับผม
อ่าทำความสะอาดครับแล้วก็ใส่
อ๋อทำความสะอาดเป่าทำความสะอาด
ข้างในเอ่อแล้วก็ใส่ซิลิโคน
อ๋อ อ๋อ
ใส่ซิลิโคนเพิ่มครับ
ครับ ครับ
อ่าทำความสะอาดซิลิโคนแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่กับตัวของเอ่อตัว heat sink ตัวระบายความร้อนครับ
อ๋อครับ แล้วอย่างนี้พอหมดประกันแล้วเนี่ย คือทางผู้ใช้นี่น่าจะทำยังไงต่อหมายถึงว่าซื้อประกันต่อหรือว่ามัน
อ่ามันมีมันมีในในเว็บให้ให้ให้ซื้อประกันได้ถึงห้าปีครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับแต่ปีที่ห้าจะได้ไม่เต็มคือปีปีที่สี่หมดประกันสามปีปีที่สี่มันจะให้ต่อประกันได้ปีหนึ่งเพราะปีที่ห้าเนี่ยจะจะต่อได้ไม่เต็มสมมติว่าเครื่องพี่ออกมาเดือนมกรา product นี้ออกจากโรงงานมาเดือนมกราแต่ เครื่องค้างอยู่ที่ร้านพี่ไปซื้อเดือนเมษาถ้ากับว่ามกรากุมภามีนาเมษาสามเดือนพี่จะซื้อแต่ต่อต่อประกันไม่ได้ในปีที่ห้าพี่จะต่อได้แค่เหลืออีกแค่เก้าเดือนปีที่ใช่ครับ
อ๋อคำว่าไม่เต็มคือไม่เต็มปี
ใช่ใช่ครับไม่เต็มปี
เออ ไม่เต็มปีตรงนั้น สิทธิในการรับประกันก็เหมือนเดิมเหมือนเหมือนเหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมครับแต่ในในหน้าเว็บในในเว็บมันจะมีแบบ เอ่อ ต่อประกันเครื่องต่อประกันบวก onsite หรือว่าต่อประกันประกันเครื่องบวก onsite หรือบวกประกันอุบัติเหตุมันจะมีมันจะมี rate มีราคาให้เราอยู่
อ๋อครับ
เราเราก็สามารถที่จะเลือกเลือกเอาตามที่ ที่เราถนัดเราพอใจได้
ไปตรงเว็บไซต์เลยนะฮะโอเค
ในหน้าเว็บได้เลยครับ
ก็คือถ้าเกิดผมไม่มีประกันเนี่ยก็คือเอ่อมีค่าบริการที่จะเข้ามาในใน on-site service เนี่ยพันห้า
ค่าค่า ค่าใช่ครับค่าค่าไอ้
อ๋อ ค่า
บริการนอกสถานที่
บริการบริการนอกสถานที่
ใช่ครับ แต่ถ้าที่เอาเข้าศูนย์ก็เข้าศูนย์ก็จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยครับค่าบริการ
อ๋อ
ครับ
ก็อยู่ที่ความสะดวกของลูกค้าเนาะบางทีลูกค้าอาจจะไม่ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่ศูนย์
ใช่ครับ ครับ
ก็อยู่ที่ลูกค้าที่จะเลือกอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกของลูกค้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นประมาณอย่างนั้น
สมมติว่าพี่เอ่อปีหน้าพี่เอ่อเครื่องพี่หมดประกันพี่ต่อประกันไปแต่พี่ไม่เอา onsite แต่พี่ต่อประกันเครื่องเฉยๆเพราะเครื่องพี่มีปัญหาพี่ก็ต้องเข้าเดินทางเอาเครื่องอะยกไปที่ศูนย์แทน
อืม
ใช่
ศูนย์บริการนี่อยู่ที่ไหนอะครับ
มีแค่ฟอร์จูนครับมีที่ฟอร์จูนที่เดียว
อ๋อ
ใช่ครับฟอร์จูน
เป็น ชั้นไหนครับ
ชั้นสี่ครับชั้นสี่ถ้าหันหน้าเข้าตึกอ่าอยู่ฝั่งทางโซนด้านขวามือ
ชั้นสี่ อืม
ใช่ครับ
ตัว
อาการประจำตัวครับ
เป็นอากาศบ้างไหน
อ่าพัดลมเสียงดังกับจอเป็นเส้น
โอ้เหรอ
ใช่เป็นเส้นจะเป็นแถบอยู่ประมาณด้านล่างที่เหมือนกับพี่เจอประมาณนั้นอาอาการมีสองอาการนี้
ใช่ เดี๋ยวนะไอ้พัดลมเสียงดังมันเสียงดังยังไงพี่
อ่ะพัดลมเสียงดังคือ อ่าส่วนใหญ่จะเจอกับ คนคนที่ใช้กราฟิกเยอะๆหรือไม่ก็พอเวลาทำงานเสร็จปุ๊บเล่นเกมอะไรพอเวลารันกราฟิกเยอะคือเครื่องมันมีความร้อนพัดลมมันระบายความร้อน มันก็จะหมุนในรอบที่สูงขึ้นพอหมุนในรอบที่สูงขึ้นบ่อยๆเข้าก็เป็นว่าตัวตัวพัดลมอ่ะมันมันไม่ได้มีลูกปืนหรือว่ามีอะไรที่เป็นแบบเหมือนเหมือนเอ่อพัดไอพัดลมทั่วไป
เหมือนเหมือนพัดลมทั่วไปเออ
ใช่ครับมันจะเป็นแค่ ตัวเบ้าที่มันประกบกันเฉยๆพอเวลาหมุนไปมันก็เกิดความสึกพอมันมันสึกอะไรเงี้ยพอเวลาเรายกเครื่องหรือมูฟเครื่องอะไรเงี้ยครับบางทีพัดลมมันหยุดหยุดทำงานอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเอียงหรืออะไรเงี้ยมันหมุนก็มีการเสียดสีมันเสียงดัง
อืม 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 อืม
ขึ้นมาใช่
เนี่ยจบจากคลิปจบจากตรงนี้มี service
ก็ มีเดี๋ยวไปเอ่อนนทรีย์ครับถนนนนทรีย์แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซน
อ๋อ อยู่อยู่โซนละแวกนี้
โซนโซนคุมโซนครับ
อ๋อ จริงๆบ้านผมอยู่ตรงแถวรังสิต
ถ้าแถวรังสิตสมมติว่าถ้าพี่ สมมติว่าเครื่องพี่เสียอ่าพี่ไม่ได้เข้าออฟฟิศอะไรเงี้ยพี่แจ้งซ่อมไปพี่สามารถที่แจ้งกับทาง call center ได้ว่าอ่าขอเปลี่ยนที่อยู่ลงที่อยู่เป็นตรงนี้นะคือรังสิตเราก็มีมีมีช่างที่คุมโซนอยู่ทางนู้นอยู่แล้วใช่ครับ
อืม มี คุมโซนอยู่ตรงนั้น อันนี้ยี่เออทุกวันไหมฮะเปิดเอ้ยหมายถึงว่ามีมี onsite ทุกวัน
เอ่อ วันปกติครับวันปกติ
เป็น เป็นวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์
ใช่วันทำงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับฤกษ์ใช่ครับ
อ๋อ เวลาก็คือประมาณ
เวลาก็ อ่าเช้าช่างก็จะรับงานมาก็โทรนัดพี่ก็ประมาณที่ผมโทรก็ประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงก็จะโทรนัดกัน
โอเค
ใช่ครับ สิบเก้า
วันนี้วันที่สิบเก้า
เรียบร้อยครับ
ผมเซ็นตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคพี่ช้างชื่ออะไรครับขอทราบชื่อนิดนึง
ชื่อศรีวิชัยครับ
คุณศรีวิชัยนะครับครับ
ใช่ครับ